ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมา test speed test ของเอ่อ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นะครับสำหรับ Wi-Fi ของเขาก็เป็น Wi-Fi หกอี นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่นะครับ ก็อยากรู้ว่า test speed เท่าไหร่ของ Wi-Fi นะครับ ส่วนที่เน็ตที่บ้านผมก็ใช้ของ สามบีบี นะครับ ตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi ใช้ของ Xiaomi เอ่อ Wi-Fi หก สามพันหกร้อย นะครับ เดี๋ยว ลองมาดูกันนะครับว่า speed test จะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวไงลองทดสอบอีกรอบนะครับ เพื่อความแน่นอนนะครับ จะได้เห็นผลกันว่า Wi-Fi เป็นยังไงบ้าง ครับก็มีสวิงบ้างนะครับ ส่วนที่ค่าที่ได้ก็ราวๆเนี่ยครับ เก้าร้อย เอ่อ อัปโหลด ดาวน์โหลด เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ อัปโหลดอยู่ที่ ร้อยหกสิบ นะครับ ก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่า speed test ของเอ่อเอ่อ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นี่เป็นยังไงนะครับ ส่วนเน็ตแพ็กเกจของผมก็ที่บ้าน สามบีบี เอ่อดาวน์โหลดหนึ่งจิกนะครับ อัปโหลดอยู่ประมาณ สองร้อย หรือ สามร้อย ผมไม่แน่ใจ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปสั้นๆที่รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ สวัสดีครับ